สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง PPZShin Channel นะครับวันนี้เราก็มีข่าวมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับข่าววันนี้เกี่ยวกับเกม honkaistarrail นะครับต้องขอขอบคุณที่มาของรูปภาพและข่าวจากที่นี่นะครับ online-station.net นะครับเว็บไซต์ที่อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมมือถือไม่อยากตกเทรนด์แล้วก็พลาดข่าวสำคัญเกี่ยวกับเกมมือถือก็ต้อง online-station.net เลยนะครับ honkaistarrail นะครับเป็นเกม Space Fantasy RPG ใหม่ล่าสุดจาก HoYoverse นะครับข่าววันนี้มีโค้ดแจกฟรีนะครับเป็นโค้ดที่ให้รางวัลทั้งเงินและค่าประสบการณ์นะครับเพื่อนๆสามารถดูโค้ดได้ดังต่อไปนี้เลยนะครับ ว้าว มีทั้งเงินและก็ค่าประสบการณ์เยอะขนาดนี้เพื่อนๆก็รีบล็อกอินเข้าเกมแล้วก็ไปแลกโค้ดรางวัลกันเลยละกันนะครับผม